สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็พามาเกี่ยวหญ้าคือเก่าล่ะค่ะ หญ้าก็งามงามแต่ก็รกพี่น้อง หญ้าใหญ่ แต่สมัยก่อนเพิ่นเลี้ยงงูเนาะ เอ้ย เพิ่นเลี้ยง <laughs> เพิ่นเลี้ยงงัว ย้าน ย้านงูหลาย ย้านงูหลายในความเว้าก็เลยเป็นงูพี่น้องเอ้ย <laughs> เทิงเกี่ยวไปเทิงย้านเทิงระวังเนาะ เพราะว่าหญ้าเพิ่นต้นใหญ่แล้วก็รก ก็บ่ค่อยมีคนมา คนเลี้ยงงัวก็ต้องเสี่ยงต้องลุยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราสิพาเบิ่งทางพู้น ทางนี้ก็เป็นรกร้างเลยเดะค่ะ หญ้าก็ใหญ่ หญ้ากินนี สมัยก่อนเพิ่นเลี้ยงงัว ทีนี้เพิ่นบ่มีงัวแล้ว มันก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มีแต่กอหญ้าเดะนี่ กอหนึ่งก็ได้หลายเติบ แต่ก็ลงแบบระวังเนาะพี่น้องเนาะ ลงแบบระวัง หญ้าใบใหญ่ อืดตืดอาดตาด นี่ก็เป็นที่รกร้างนะ แต่สำหรับคนเลี้ยงงัวก็ต้องเสี่ยงมา อ่า ที่รกร้างแต่ก็อยู่ใกล้ๆนำหมู่บ้านนี่ล่ะ ตรงนี้กำลังสิสร้างบ้านใหม่เนาะค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าที่หม้องใดบ่ค่อยมีคนเข้าก็เอิ้นว่าเป็นที่ว่างเปล่าหรือว่ารกร้างก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคน คนเข้าเนาะ นี่คือหญ้านะคะ หญ้ากินนีสีม่วงค่ะ หญ้ากินนีสีม่วงนี่แหละ ยาวอาดลาดไปพู้น มาเกี่ยวแป๊บเดียวก็เต็มรถ นำบรรยากาศป่าหญ้ามาฝากพี่น้องแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ